มันมีข่าวดราม่าว่า
มีคลิปเนี่ย
ทีมช่วยเหลือทีมปฐมพยาบาล
แม่ดูสภาพก่อนแล้วชื่อตรงยังไม่ได้อ่านข่าวตอนแรกโอ้โหนอนอยู่5
เออ
นาทีไม่ตายไปแล้วเหรอ
แล้วปล่อยให้เขานอน
แล้วพุ่งตรงนะพุ่งตรงไปว่าคนตรงนั้นคงรู้นะ
หนึ่งถ้าอ่านเนี่ย
ไม่เพราะว่า5 นาทีไม่มีใครไปจับเลยนะเป็นเราอ่ะมันตายไหมมันหายใจอย่างทุกคนก็ยืนเฉยๆนี่ก็นอนอยู่ไอ้ข้างๆก็จะยกมือกัน
เออ อ่า อ่า อ่า
อีกรรมการก็แบบ โน่นนะไม่เป็นเราอ่ะเป็นเราอ่ะเราก็ต้องวิ่งเข้าไป
ทำ สิ ชาร์จรีบชาร์จ
อะไรยังไงใช่ไหมสมมติมันไม่เกี่ยวพยาบาลนะโอเคเข้าใจอ่ะ
อืม ค่ะ อืม
ถ้าสมมติมันเป็นกรณีซึ่งน็อกไปจริงอ่ะมันก็เป็นความบกพร่องแหละของหน่วยพยาบาลซึ่งมันไม่พอ
อืม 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 อ่า
ไม่ได้เกี่ยวว่าปลอมไม่ปลอมนะถึงไม่ปลอมมันก็ต้องพร้อมแต่ว่าเราก็สงสัยว่าไอ้ทำไมคนนักกีฬากรรมการแม่ก็แบบนี่ก็นอนป่ะแล้วแบบ
อืม อืม อืม
ออกมันไม่ได้ออกหรอกออก
ตาค้างอยู่
ออกแบบ
ตาค้างอยู่
น้ำลายไหลอะไรเงี้ย
อืม
ก็นอนนิ่งไปไม่มีใครไปแตะไปดูไปแลเลยอ่ะ
อืม อืม
ดูในคลิปเนี่ยมัน6 นาที5 นาทีคือนอนเฉยๆแต่ว่ามันเวลาจริงก็ต้อง5
อืม อืม
นาที
ถ่ายทอดสดอยู่ด้วย
เอามัน5 นาทีอย่างเงี้ย
อืม
มันนอนนิ่งมันไม่ดิ๊ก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 เพราะคนจะตายมันจะแบบเหมือนเส้นประสาทมันทุบหัวปลา
อ่า อ่า ค่ะ
ไอ้เมื่อกี้มันนอนนิ่งนะเนี่ยแปลว่าเขารู้กัน
อ่า อ่าอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึง
แต่ว่ามีหมอคนหนึ่งเขาด่าไปก่อนแล้วก็มาทำคลิปทีหลังเพราะเขาก็ไม่รู้ไง
ใช่คือมันเป็นเมื่อวานเนี้ยพวกอินฟูทั้งหลายเนี่ย
เห็นใช่ไหมทุกคนดูว่ามันปักแล้วก็นอนแผ่ไปเราก็แบบโหกีฬามันแบบแพ้ชนะแต่ว่ามันก็น้ำสารเนาะอะไรเงี้ย
อ่า เออ เออ เดี๋ยวมีแอบกระตุกหน่อยมีแอบกระตุกหน่อยนะ
แต่ว่ามันไม่มันจะตายต้อง
ลิกๆเลยนะ
มันทุบปลาแบบ เส้นประสาทอะ
อ่ะนี่นี่
ปัก
อ่ะอยู่ๆก็ล้ม
นะแต่ว่าจริงแม้แต่เขารีเพลย์แล้วมันไม่โดน
อยู่ๆก็ล้มอยู่ๆก็ล้มนะคะให้ดูอีกทีหนึ่ง
แล้วเราก็เลยเพิ่งรู้ว่ามี
นี่
เราก็เลยเพิ่งรู้ว่ามีกติกาแบบ
จริงๆมันไม่ใช่เรียกแท็กติก
ก็
<laughs>
กติกาแหละว่า
อ่า
ถ้าไปน็อกเขาเนี่ยแพ้
อืมอืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่คืออันเนี้ยปัญจศีลักษณ์
เพราะว่ามันป้องกันอันตรายถูกไหม
ใช่ค่ะจริงๆมันเป็นเหมือนกับว่า
นึกว่าน็อกแล้วชนะเนี่ยเป็นนักมวยเป็นบัวขาวอ่ะถูกไหมสมมติว่ากูเป็นบัวขาวอ้าวไอ้ห่ากูเข้าใจมาทั้งชีวิตว่าต้องน็อกมัน
<laughs> มัน ไม่เหมือนมวย
ไม่สมมติบัวขาวแบบไอ้เหี้ยกูเพิ่งรู้ทั้งชีวิตว่าห้ามน็อก
อ่า เออห้ามน็อกแต่ว่าคือพอคลิปนี้ออกไปตอนแรกเนี่ย คนเนี่ยก็มีการต่อว่าว่าหน่วยปฐมพยาบาลของศูนย์กีฬาซีเกมเนี่ยทำไมถึงเข้าไปให้การช่วยเหลือช้า
แบ่งเป็น2กรณีคือแท็กติกกับแท็กติกแต่ว่าเอ้ยถ้ามันเป็นจริงเนี่ยเรานั่งดู5
อืม อ่า อ่า
นาทียังไม่มีใครมาแตะเลยนะ
อืม อืม
เนี่ยดูคลิปจริงก็ได้ดูคลิปแรกอ่ะ
คือ นี่แหละ
ใช่ไหมนอนแผ่อยู่5
ใช่
นาทีอ่ะ
แล้วคือเมื่อวานเนี่ย คนยังไม่รู้ความจริงอะไรกันไงคือแค่เห็นว่า
ไม่มีใครดูแลแยแส
อี อีกคนนึงอะนอนอยู่
แล้วเกิดตายไปทำไง
แล้วมีการหนีด้วยคือมีคนมาดูแป๊บนึงแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกกลับออกไปแล้วกลับมาอีกทีเพื่อมาหาม ก็ถามมาอ้าว
ไม่มีเตียง
ไม่มีเปลไม่มีอะไรหรอแล้วนี่คือการปฐมพยาบาลหรอโดยที่คนไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นนะคะพอวันเนี้ยพี่กรันซึ่งเป็นลูกของพี่คนนึงในเนี้ย ดู <laughs> อยู่แน่เลย เป็นลูกของพี่คนหนึ่งในนี้เขาก็มาเล่าให้ฟังว่าการจัดแข่งขันกีฬาที่นี่เนี่ยจัดที่ Impact แล้วก็ผู้จัดเนี่ยจ้าง ทีม พยาบาลปฐมพยาบาลมาเนี่ยนะคะ
ผู้จัดคือการกีฬาบ้างหรือว่าสมาคม
ก็ใช่ ไม่แน่ใจ
ไม่แต่บางทีเขาแยกสัญญา
ไม่รู้อ่ะ
นี่อย่างที่บอกไงไอ้ ROV เนี่ย
อืม อืม
เกิดการถอนตัวเนี่ย
อืม
สมาคมฟ้องคนจัด
อืม อืม
คือสมาคม ROV
อืมอืม
สมาคม ROV ต้องไปฟ้องโตเกียวอะไรเราเข้าใจว่ามันอาจจะสับใช่ไหมเพราะการกีฬาเองทำไม่ไหวก็ต้องมาจ้าง
อืม อ่า จ้างซับ
สมาคมนี้จัดไม่รู้อันนี้ลองเดานะ
อ่า อ่าอ่า ส่วนอันนี้กีฬานี้เนี่ย
ก็ดูจาก การแบ่งงานนะ
พี่กำลังเขาก็บอกว่า ตัวของผู้จัดนะคะเขาจ้างทีมพยาบาลชุดปฐมพยาบาลแค่ทีมเดียวเพราะฉะนั้นทีมหนึ่งทีมเนี่ยดูทั้งสนามเขาก็ดูไม่ทั่วหรอกแต่ก่อนที่ทีมนี้จะแจ้งไปว่ามีคนล้มเนี่ยเขาไปช่วยนักกีฬาอีกคนนึงอยู่
ก็มีทีมเดียว
ซึ่งอยู่ในเปลแล้ว พาคนนั้นน่ะอยู่ในรถละเตรียม
คือมันมีชุดเดียวไม่พอมันใช้อยู่
ใช่คือเตรียมจะบื้นออกไปแล้วแต่ก็มีว3 ว8มาว่าเอ้ามาดูสนามนี้แป๊บนึง ก็เลยเป็นจังหวะที่กว่าเขาจะวิ่งมา
ก็แปลว่าไม่พอไง
ใช่คือพอเขาวิ่งมา เขาก็เขาประเมินอาการดูแล้วว่า
แล้วก็กลับไปเอาอะไร
ไม่น่าจะเป็นอะไรหนึ่งคือเขาดูแล้วมันไม่น่าจะเป็นอะไร
อ๋อเหรอ แต่ฉันไม่รู้เรื่องฉันดูปั๊บมันอาจจะตายแล้วไง
เขาดูแล้วก็ปาก ก็ดูโอเค แต่ว่าทางโค้ชฝั่งที่ล้มเนี่ยก็เหมือนแบบนี่แหละ
มันอาจจะนอนแบบตาหวานอยู่เลยนะ ก็ต้อง overact หน่อย
โอเคงั้นกูยกมันออกไปทางนี้แหละเพราะว่าเปกูก็ไม่สามารถเอาไอ้นั่นอ่ะเอาไปหย่อนก่อนแล้วยืมเปมาเข้าใจว่า
ใช่ มันก็เลยรวบหัวรวบหางกันออกไปในคลิปสอง
ก็เลยหอบกันออกมาแล้วคนก็แบบตอนแรกก็ไม่รู้มันก็น่าด่าเหมือนกันว่า
ไม่แต่ว่ามันต้องแบ่ง
เออ
มันก็ต้องด่าถ้าเขาจริงหรือไม่จริงเนี่ยมันก็ต้องพร้อมคนละเรื่องนะ
ใช่คือ
แต่ tactic ก็คือ tactic นั่นอีกเรื่องนะ
แล้วทีเนี้ยตัวพี่กรันเองก็บอกว่าก็มาคุยกันนะกับคนที่อยู่ในวงการเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นแท็กติกของการ
ไม่แต่ถึง tactic แล้วถ้าสมมุติมันจริงแล้วมันมีหมอชุดเดียวแล้วทำไง
อืม อืม ก็ไม่ควรอยู่แล้วถูกไหม
มันก็ตายคาเนี่ย
ใช่
แต่เราดูจากสภาพเอ้ยไม่ดูดิไม่มีใครดูมันเลยนั่นนั่นเห็นป่ะ
อืมคือถ้าสมมุติว่า
อีกรรมการที่ยืนมันยังไม่ดูเลยอ่ะเนี่ย
เขาบอกว่ากรรมการดูออก
ก็ใช่ไงแต่ไปถึงเนี่ยมันจะชูมืออยู่แล้วเนี่ย
กรรมการคือดูกรรมการ
ไม่เขาอยู่ดิถ้าเราชั่วโมงบินเนี่ยมันต้องรู้อยู่แล้วว่าแท็กติกมีอะไรบ้างดึงกันโน่นนั่นตรงนี้บีบจูมีทั้งนั้นแหละเนี่ยยิ่งจริงมันมีแบบอะไรอย่างเงี้ยมันมีหมดนะ
เออ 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 แต่อีนี่จะแกล้งตายพี่หยิบ
รู้ออกไปพูดจริงในความเป็นจริงมันแบบมันโน่นนี่นั่นบีบโน่นบับนี่หมดมีหมดนะแต่มันไม่เห็น
เออ เออมีหมดมีหมดเออ
มันต้องมุมกล้องยิ่งมีกล้องก็ต้องรู้จักแต่ว่า
ใช่
เราก็ดูว่ามันแบบ
อืม
ใจร้ายจังนะพวกเนี้ยเนี่ยดูดิ
เออตอนแรกเราก็ไม่รู้เออเราก็ไม่รู้เนี่ย
ดูดิ แล้วข้างรอบๆก็ไม่มีใคร
ใจคออย่างนี้นะเออใจคอ
มึงเอาถึงตายเลยเหรอ
ใจคอ เออแล้วแบบตอนมายก <laughs> คนก็
ก็ดูดิเนี่ยไม่มีใครเนี่ยตอนแรกจนดูนึกว่าภาพนิ่งก็เราต้องดูมันไม่นิ่งนะเว้ยคนรอบข้างกันดิมัน real time อ่ะ
เออเออ
เราดูมันเป็นภาพนิ่ง
เอออันนี้ก็ standby เตรียม กรรมการกำลังเลิกเล่นได้แล้ว
กรรมการก็จะยกมืออยู่แล้วบอกมึงไปเล่นทางนู้น
นี่ไง
ไม่แต่ปรากฏว่ามันจะกลายเป็นว่าต้องยึดเหรียญทองเปล่า
เออทำไมต้องยึดทองอ่ะ
ก็ถ้าน็อกอ่ะ
อืม
แพ้ฟาวอีกคนเนี้ยอีกคนที่ยืนชูมือเนี่ยแพ้ฟาวคนน็อกเพราะว่าผิดกติกา
อ่า อืม อืมอืมนะ
ไม่รู้ว่าสรุปยึดเหรียญทองเปล่าไง
ไม่ ไม่เป็นไรไง
แต่มันต้องพิสูจน์ได้มันต้องไปดูมุมกล้องนะว่าไม่ได้โดนไงแต่ว่าถ้ามันสำเร็จผลเนี่ย
อืม อืม
ไอ้คนล้มอ่ะชนะนะจ๊ะเพราะว่าคนชกอ่ะคนเตะอ่ะแพ้ฟาว
อืม อืมทำ ไม่เหมือนมันแกล้งล้มด้วย
ก็สมมติถ้ามันน็อกจริงไง
อ่า อืมอ๋อ
อีกคนชกอ่ะแพ้ฟาวไง
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่